ผมมีวิธีการบอก ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังต่อสู้มันไม่ได้ เมื่อไหร่ที่ความทุกข์มันเข้ามา มี3วิธีการนะ มี3วิธีการ ตอนแรกมี2ใช่ไหม แต่ผมไปนึกได้ว่าอ๋อผมเคยมีความรู้สึกแบบนี้นี่หว่า ผมก็เลยเอาวิธีการนี้มาให้ด้วย วิธีการแรกคือหายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าลึกๆแล้วกลั้นหายใจ 5-7 วินาทีนะครับ กลั้นหายใจ 5-7 วินาทีแล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมาช้าๆ วิธีการนี้ช่วยได้ ทุกๆ ครั้งที่เราทุกข์ใจ ทุกๆ ครั้งที่เราไม่สบายใจ ทุกๆ ครั้งที่เราจิตตก ให้ทำแบบนี้ หรือถ้าใครไม่ชอบวิธีการนี้ให้ท่องคาถา พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด3จบครับ ท่องเลยทุกครั้งที่เรารู้สึกให้เราท่อง หรือวิธีการที่3ครับ วิธีการที่3คือให้เราฮัมเพลงขึ้นมา1เพลงร้องเพลงเลยครับ ทุกๆ ครั้งที่เรารู้สึกว่ามีความทุกข์เข้ามาในใจละเรากำลังคิดไปถึงความทุกข์โฟกัสความทุกข์ให้อยู่ๆให้เราร้องเพลงขึ้นมาเพลงอะไรก็ได้ครับร้องทันที เสร็จแล้วมันจะเปลี่ยนความคิดเราให้เราหยุดคิดเรื่องราวเหล่านั้น และให้เราหันไปโฟกัสเรื่องอื่นทันทีเลิกโฟกัสเรื่องเดิมหรือให้เราลุกเปลี่ยนอิริยาบถถ้าเรานั่งทำงานอยู่ให้เราลุกขึ้นยืนเดินเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็ตาม เพื่อที่จะเบี่ยงเบนความคิดของเราไม่ให้เราคิดกับเรื่องเดิม ไม่ให้เราคิดเรื่องที่มันทุกข์ใจอยู่ ถ้ามันยังคิดเรื่องเดิมอีกให้ทำแบบเดิมให้ทำแบบเดิมซ้ำๆจนกว่าที่มันจะหยุดคิดนะแล้วโฟกัสเรื่องอื่นโฟกัสเรื่องใหม่เปลี่ยนจุดโฟกัสนั่นเองและมันก็จะทำให้เราเริ่มเอาชนะมันได้แรกๆมันจะเกิดขึ้นก่อนแล้วเราจะทำตามหลังมันแต่หลังๆพอเราเริ่มเก่งเริ่มชินเราจะทำมันก่อนที่มันจะเกิดขึ้นรู้แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นเราก็จะมีสติเราจะบอกตัวเองก่อน